ดูวอลเลย์บอลสด ไทยพบญี่ปุ่นช่องถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ดูวอลเลย์บอลสด ไทยพบญี่ปุ่นลิงก์ดูวอลเลย์บอลสดถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลไทย น่าเสียดายที่สาวไทยรุ่นเล็กไม่สามารถเอาชนะเจ้าภาพจีนในการแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดเล็กต้องเตรียมตัวรับศึกหนักกับทีมชาติจีนในการแข่งขัน วอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบหก ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม Asian Women's ยู สิบหก Volleyball Championship สองพันยี่สิบสาม ต้องยอมรับว่ารูปร่างของสาวไทยชุดเล็กเป็นรองอย่างมากกระทั่งต้านความสูงใหญ่ไม่ไหว แพ้ไปอย่างได้ลุ้น ศูนย์ถึงสาม เซต สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบถึงยี่สิบห้า โดยสาวไทยทำผลงานในรอบที่สองชนะสองแพ้หนึ่งมีห้าคะแนนจบรองแชมป์กลุ่ม E ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับแชมป์ของกลุ่ม F ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าคู่แข่งต่อไปของสาวไทยคือทีมชาติญี่ปุ่น สำหรับรูปแบบการแข่งขันในวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบหก ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม คัดเอาสามทีมไปแข่งชิงแชมป์โลก ซึ่งถ้าสาวไทยอยากจะตีตั๋วชัวร์ๆในการไปแข่งระดับโลกก็ต้องคว้าชัยชนะจากญี่ปุ่นให้ได้ก่อน และดูเบื้องต้น รูปร่างสาวไทยกับญี่ปุ่นค่อนข้างสูสี แต่ต้องมาดูฝีมือว่าใครจะมีข้อผิดพลาดน้อยกว่ากัน ดูวอลเลย์บอลสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบหก ปีชิงแชมป์เอเชียทีมชาติญี่ปุ่นพบทีมชาติไทย ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดแบบถูกลิขสิทธิ์ทางเพจ เอ วี ซี Asian Volleyball Confederation หรือสามารถรับชมได้ตามลิงก์ด้านล่าง มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ทีมชาติญี่ปุ่นพบทีมชาติไทย ทีมชาติญี่ปุ่นพบทีมชาติไทย